สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับซีรีนอีกแล้วนะคะ ลูกค้า วันนี้ขอพามาดูเจ้าตัวนี้กันเลยนะคะ จะเป็น Honda City นะคะ 1.0S Turbo นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นตัวปี 2020 รถใหม่ ๆ อยู่เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็น Honda City นะคะ ปี 2020 รถใหม่อยู่มากๆ ด้านหน้านะคะ ไฟ LED แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า LED Spotlight นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมมาให้สวยๆ ตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ มาพร้อมกับยางใหม่ ๆ เลย มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ กระจกไฟฟ้าพับได้นะคะสำหรับคันนี้สีมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสวยๆ มาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ลูกค้าสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ไฟรมดำมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเสาอากาศหรือว่าขี้ฉลามนะคะ สำหรับฝากระโปรงนะคะนี่เลยกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเดินทางบรรทุกของได้เยอะนะคะ มาให้พร้อมกับ ล้ออะไหล่แบบนี้เลยใหม่ ๆ เลยค่ะ ลูกค้า กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ มือจับนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นปุ่ม push start มาให้แล้วนะคะ สวยๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่อง 1.0 เทอร์โบคันนี้พวงมาลัย multifunction อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตรงวิทยุนะคะ มีหน้าจอบอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับอากาศแบบทันสมัยมากๆนะคะ มีสาย USB มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีที่วางของวางแก้วนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือดึงอย่างดีเลยค่ะ เบาะหนังคู่แอร์แบ็กอย่างดีเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าตัวนี้กว้างมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากจริงๆ แล้วก็มีที่วางแก้วของผู้โดยสารด้านหลังให้แล้วด้วยนะคะ มีที่ใส่ของอย่างดีนะคะ เบาะหนังแบบนุ่มๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Honda City 1.0S Turbo คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 339,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 6 ใบเทาต่อเดือน ถ้าสนใจทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าทักเพจรถบ้านสมชายได้เลยค่ะ ลูกค้าที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับซีลินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ